พี่ซื้ออันนี้มาลองที่ปอกเปลือกผลไม้ อันนี้พี่ไปเห็นเขาปอกเปลือกแอปเปิลแล้วพี่รู้สึกว่ามันเหมือนสะดึงผ้าเลยไหม วิธีการใช้ของเขาก็คือเพียงแค่คุณเอาผลไม้หนีบหัวท้ายไว้ตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็ใช้ใบมีดกรีดเปลือก เพียงแค่นี้คุณก็สามารถกินผลไม้ปอกเปลือกได้อย่างง่ายดาย อุปกรณ์เขาจะเป็นพลาสติกเกือบทั้งหมดเลยนะ ข้างนอกไม่คมนะ จะคมหยักๆแค่เฉพาะข้างใน เจาะหัวเจาะท้ายก่อน เจาะเข้าไปเลย มันก็เจาะได้ไม่แน่นน่ะ แล้วเราก็แค่ทำอย่างนี้ทุกคน เฮ้ย เหมือนจะได้ เฮ้ย ได้ แล้วไงอะ แล้วเราก็ลงอย่างนี้เหรอ อุ้ย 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 เราก็หมุนเองอย่างนี้เหรอ แล้วก็แค่ทำหน้าที่อันนี้ขึ้นลง แต่ก็ใช้แรงเยอะอะ เดี๋ยวพี่ลองเปลี่ยนด้านดู โอเคอยู่ แต่ก็เมื่อยอะ แล้วก็การเอามีดเข้าหาตัวก็ไม่แน่ใจเลยว่าทำอย่างนี้แล้ว ถ้าพี่เว็บเห็นจะโดนดุไหม แอปเปิลก็จะเป็นแบบนี้ พี่ลองกับตัวกีวีดูสิ รู้สึกว่ามันไม่ได้เกาะผิวอะไรทั้งสิ้นเลยไอตัวหัวเนี่ย ใส่ถุงมือดีกว่า โอ้ เป็นกีวียากกว่า ปอกยากแต่ปอกได้ คือไปติดอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดแล้วอะ เอาน้องเขาออกยากกว่าอีก ใช้ได้แต่ว่าไม่ทำดีกว่า เมื่อย เมื่อยเกินนะ